สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมานะครับสาธิตวิธี ง่ายๆนะครับ มาบอกวิธีง่ายๆที่ จะเพิ่มยอด Subscribe ให้กับช่องของเรานะครับ ช่อง YouTube ของเราโดยนะครับโดย เป็นวิธีที่ใสสะอาดนะแต่เป็นวิธีที่หลายคนมองข้ามอาจจะคิดไม่ถึงนะเป็นวิธีที่แบบง่ายๆ ใครก็ทำได้ แต่หลายคนคง ลืมตรงนี้ไป และมันก็ทำได้ไม่ยากนะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันเลย อันดับแรกนะครับ เราไปอัพคลิปของเราก่อนนะผมตอนนี้ผมกำลังจะอัพคลิปอยู่ นะ ครั้งแรกเลยที่เราจะอัพคลิปนะครับ มันจะขึ้นมาให้หน้านี้นะครับ อัพคลิปเสร็จมันจะมาหน้านี้นะครับ ให้ใส่รายละเอียดนะครับ ชื่อ อันนี้อันดับแรกยอดยอดซับของเราจะขึ้น หรือยอดวิวของเราจะขึ้นนั้น ก็ต้องอยู่ที่ชื่อนะครับ ชื่อที่เราต้องการจะสื่อ ตรงไหมตรงกับปก ตรงกับคลิปที่เราจะต้องการจะทำไหมจำง่ายหรือเปล่านะ อันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตตัวอย่างนะครับที่ผมทำมาก็คือเฉลยข้อสอบครูผู้ช่วยนะครับสองห้าหกหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาสอบนะช่วงที่จะมีครูก็สมัครสอบครูกันเยอะ ก็เลยจัดทำเป็นแนวข้อสอบครูผู้ช่วย อันนี้จะเป็นการที่ คนจะค้นหาคำนี้กันเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่ง keyword นะครับหนึ่ง keyword ที่ หลายๆคนที่จะพิมพ์เข้ามาแล้วจะเจอของเราได้ง่ายๆนะเฉลยข้อสอบครูผู้ช่วย ลองไปพิมพ์อยู่ใน Google ก็ จะมาทางนี้กันเยอะนะครับลองไปหาดูว่า คำไหนที่เขาใช้กันค้นหากันเยอะเกี่ยวกับคลิปของเรานะครับ ผมก็เลือกใช้คำว่าเฉลยข้อสอบครูผู้ช่วย ซึ่งมีคนค้นหากันเยอะอยู่แล้วนะ ช่องแรก คือช่องรายละเอียดชื่อนะครับ ต้องกระชับนะครับ และตรงตามคลิปวิดีโอของเรานะครับ เวลาเขาค้นหาเขาอยากรู้เรื่องอะไรนะครับ เขาก็จะค้นหาถูกต้องแล้วก็ตรงกับวิดีโอของเราได้ชัดเจน ส่วนที่สองนะครับเป็นส่วนที่สองคือส่วนคำอธิบาย คำอธิบายตรงนี้ นะครับ ใช้สำหรับ บอกข้อมูลเกี่ยวกับวิดีโอของเรานะครับ บอกข้อมูลเกี่ยวกับวิดีโอที่เราจัดทำเช่นใครทำเรื่องเกมก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องเกมพอสังเขปนะครับ แต่ผมว่า อธิบายเยอะ มันก็จะทำให้มีการ เป็น keyword มีคำที่เป็น keyword ได้เยอะนะครับคำอธิบายตรงนี้มีส่วนด้วยนะครับ เป็นคำอธิบาย ยิ่งเราโพสต์คำอธิบายตัวนี้ไปเยอะๆนะครับ ไปบ่อยๆบ่อยๆ Google จะเป็นการจดจำคำอธิบายตัวนี้ของเราไปด้วยนะ เวลาใครค้นหาอะไรเกี่ยวกับคำอธิบายตัวนี้ มันไปตรงกับคำค้นหาของคนอื่น คนที่เขาต้องการจะดูสิ่งเหล่านั้นนะ มันก็จะดึงมาที่ YouTube ของเรามาช่องของเราได้นะครับ ก็เป็นคำอธิบาย อันนี้อ่าผมได้พิมพ์ไว้แล้วนะ ของผมผมก็ได้พิมพ์ไว้เลย เวลาจะทำอะไรแต่ละนะครับ แต่ละคลิปผมก็จะพิมพ์คำอธิบายต่างๆไว้เลย ถ้ามันเป็นอยู่ในส่วนของ playlist เดียวกัน ในส่วนของเรื่องเดียวกันนะ จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลามาพิมพ์ทีหลังว่าจะต้องพิมพ์คำอะไรเข้าไป ถ้าเป็นเรื่องเดียวกันที่เราทำไปเรื่อยๆทำเป็นประจำทุกวันแบบนี้นะครับ ให้พิมพ์ไว้เลยนะ เสร็จแล้วก็ก๊อปมาวางนี่ของผมก็จะเป็นเฉลยข้อสอบจริงครูผู้ช่วยด้วยกันวันละสิบข้ออะไรประมาณนี้นะ ก็อธิบายเข้าไป อันนี้ถ้าพิมพ์ไปมันก็จะมีจำนวนคำให้นะครับจำนวนคำตรงข้างล่างนี้ ว่ามีกี่คำกี่ตัวอักษรนะครับ เขาจำกัดที่ ห้าพัน นะครับ เราพิมพ์ไม่เกินหรอกไม่เกิน สองร้อย สามร้อย แล้วก็พอละนะครับ แค่นี้มันก็เป็นที่น่าจะจดจำได้ของ Google นะครับ อันนี้ ส่วนต่อไปนะครับที่จะสามารถเพิ่มยอดซับนะครับ ยอดวิวให้เราได้ก็คือส่วนของปก ส่วนของปกนี้นะครับ ส่วนมากนะครับ หลายคนเห็นหลายคนที่ออกแบบปกมาแล้วไปโพสต์ที่นะครับ ไปโพสต์หรือแชร์ที่ Facebook ขนาดนะครับ ขนาดมันจะไม่พอดี บางทีก็ตัดคำที่สำคัญออกไปนะ บางทีก็ตัดส่วนภาพที่สำคัญของเราออกไป เพราะฉะนั้นการออกแบบปกนะครับ หน้าหน้าหน้าจอขนาดย่อตรงนี้ ภาพขนาดย่อของคลิปของเรานะครับ ก็ไปอ้างอิงที่ Facebook ด้วย เพราะว่า Facebook เป็นที่ที่เราจะกระจายคลิปวิดีโอของเรานะครับ จะเผยแพร่คลิปวิดีโอของเราได้ง่ายที่สุดนะครับลำพังโพสต์แค่ในนะครับ แค่ใน YouTube คนก็อาจจะค้นหาไม่เยอะนะครับ เราก็ต้องเอาไปโพสต์ที่ Facebook ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าหลักของ Facebook ของเราที่เราโพสต์ก็เราไปดูนะครับ ไปดูไปดูที่หน้า Facebook ของเราว่าขนาดมันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ขนาดผมทำไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูขนาดของผม เดี๋ยวเราไปดูขนาดของไอ้มันพอดีของ Facebook มันขนาดเท่าไหร่นะครับ ผมทำไว้แล้วก็เอาไว้ทำเป็นปกได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำปกคลิปอันนี้สำคัญนะครับ เวลาไปโพสต์ในเฟซมันจะขึ้นหน้าเต็มหรือว่าตัดส่วนที่เราต้องการไม่ต้องการออกอันนี้อันนี้มันสำคัญนะครับ เพราะว่าบางคนเน้นข้อความนะครับ เน้นข้อความสำคัญ แต่เวลาไปโพสต์ใน Facebook มันกลับไม่เห็นข้อความที่เราอยากเน้นนี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบขนาดของปกที่ผมทำนะครับ เรามาดูขนาดกัน Image Size นะครับ นี่ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย คูณ เก้าร้อยหกสิบสาม อันนี้จะพอดีเป๊ะกับขนาด Facebook นะครับ มันจะเป็นรูปแบบ แบบนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีก ใน Facebook มันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ Facebook นี่หมายถึงรวมทั้งหน้าจอเดสก์ท็อปของคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็หน้าจอของโทรศัพท์ด้วยนะครับ หน้าจอของสมาร์ทโฟนของเรานะครับ มันจะพอดีหรือไม่พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอิงกับหน้าจอมือถือด้วยว่าขนาดไหนมันถึงจะพอดีนะครับ พอดีของเรานะเรามาดู อันนี้หน้าจอของเดสก์ท็อปของผมนะครับ มันก็จะพอดีแบบนี้ แต่บางคนจะพอดีแค่หน้าในคอมนะครับ แล้วไปดูในโทรศัพท์มันไม่พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นขนาดนี้นะคือพอดี ผมทำมาพอดีกับของมือถือแล้วของสมาร์ทโฟนแล้วนะครับ คือ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย กับ เก้าร้อยหกสิบสาม นะครับ มันจะออกหน้าขนาดนี้พอดี พอดีไม่ตัดไม่เกินไม่ขาดนะครับ ออกแบบมาสำหรับนี้พอดีนะ อันนี้ก็จะเป็นการเรียกยอดวิวยอดซับของเราไปอีกทางหนึ่งนะครับ ให้คนสังเกตง่าย แล้วก็เห็นรายละเอียดที่เราทำครบถ้วนนะครับ ตัวหนังสือก็ให้มันมองให้มันอ่านออกชัดเจนนะครับ ส่วนต่อไปส่วนของ playlist นะครับ playlist ตัวนี้สำหรับใครที่ทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเดียวกันมาตลอดที่เราจะทำคลิป สมมติว่าทำคลิปเรื่องเกมนะครับ คุณ cast เรื่องเกม cast เกม cast อะไรนะครับ ก็สร้าง playlist ไว้นะ สร้าง playlist ไว้เผื่อให้คนดูจบคลิปแต่ละคลิปมันก็จะเป็น playlist ให้เราดู คนอาจจะคลิกต่อในคลิปต่อไปใน playlist เราก็ได้นะครับ ก็เป็นเป็นอีกช่องทางหนึ่งให้คนสามารถนะครับ มีแนวโน้มที่จะกดคลิปต่อไปของเรานะครับ คือการสร้าง playlist ขึ้นมา แล้วก็จับวิดีโอของเราใส่ไปใน playlist ต่างๆนะครับ อันดับต่อไป อันนี้ playlist ไปแล้ว อันดับต่อไปนะครับ มาดูที่แท็กนะครับ แท็กตัวนี้ นี่ แท็กตัวนี้สำคัญนะครับ แท็กจะมีประโยชน์เขาจะบอกว่าเนี่ย แท็กจะมีประโยชน์กรณีที่เนื้อหาวิดีโอของคุณมีการสะกดคำผิดบ่อยครั้ง หากไม่เป็นเช่นนั้น แท็กจะมีบทบาทน้อยมากนะครับ ในส่วนช่วยผู้ชมค้นหา อันนี้ขอเตือนไว้นะครับ แท็กควรพิมพ์ให้มันถูกต้องนะครับ พิมพ์ให้มันถูกต้องและกระชับเข้าใจง่าย อันนี้แนะนำให้พิมพ์เก็บไว้นะครับสำหรับเรื่องเดิมๆของเรานะครับเนี่ยอย่างผมทำเรื่องเฉลยข้อสอบครูผู้ช่วย ผมก็จะพิมพ์ keyword เกี่ยวกับครูผู้ช่วยไว้นะครับ นี่ มันก็จะมี keyword ต่างๆที่เราพิมพ์ไว้นะครับใน ในหัวข้อเดียวกันที่เราจะทำตาม playlist นั้นๆนะครับอันนี้มันทำเรื่องเฉลยข้อสอบครูผู้ช่วยผมก็จะเขียนประมาณสอบครูผู้ช่วย ข้อสอบครูผู้ช่วยข้อสอบจริงเตรียมสอบครูผู้ช่วยอะไรประมาณนี้ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับอันนี้เอาให้เต็มห้าร้อย ห้าร้อยคำเลยนะครับ ผมทำได้แปะเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบห้าคำนะครับประมาณนี้ ก็สามารถ จะเรียกยอดไลค์ยอด Subscribe ให้เราได้เวลาเกิดการค้นหาจาก Google หรือว่า ค้นหาใน YouTube เองก็ดีนะครับหรือจากตรงไหนก็ดีนะครับ Google ก็จะจดจำ คำแท็กตัวนี้นะครับยิ่งคน search บ่อยๆมันก็ยิ่งมีโอกาสที่จะเห็นคลิปเราได้มากที่สุดได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธี นะครับเพิ่มยอดไลค์ ยอด Subscribe นะครับยอดผู้ติดตามของเรานะครับ ยอดวิวนะครับให้กับช่องของเราโดย ไม่ต้องไปแลกซับไม่ต้องไปทำวิธีที่มันผิดต่อกฎของ YouTube นะครับเพราะว่าอันนั้นจะทำให้เราแบบเสียนะครับอาจจะทำให้ถึงผิดกฎของ YouTube ไปทำให้เราเสียโอกาสที่จะเติบโตไปใน วงการ YouTube ได้นะครับอันนี้เรามาหันมาทำเกี่ยวกับ คลิปที่คนสนใจจริงๆแล้วก็ หานะครับ หาคนที่สนใจคลิปเราจริงๆมากดของเราจริงๆและติดตามของเราจริงๆนะครับด้วยหัวข้อต่างๆตามนี้ตามรายละเอียดที่ผมแนะนำไปนะครับก็ลองเอาไปทำดูนะครับบางคนอาจจะแบบ อัปโหลดคลิปเสร็จแล้วก็กดถัดไปถัดไปถัดไปจนจบคลิปแล้วก็อัปโหลดเลยโดยไม่ได้มาใส่ใจรายละเอียดตรงนี้นะครับเรามาดูอีกรอบนะครับ มาดูอีกรอบว่ามีอะไรบ้างคือรายละเอียดนะครับรายละเอียดก็คือชื่อตัวนี้นะครับ นะ ชื่อตั้งให้กระชับนะครับตั้งให้น่าสนใจและง่ายต่อการค้นหานะครับคิดว่าคนจะค้นหาคำว่าอะไรเกี่ยวกับวิดีโอเรามากที่สุดนะครับก็ใส่เข้าไปนะครับเช่นตัวอย่างของผมก็คือเฉลยข้อสอบผู้ช่วยนะครับคนจะสอบก็ก็คิดอยู่แล้ว ว่าจะสอบแบบนี้เราจะค้นหาเรื่องอะไรดีค้นหาเฉลยข้อสอบดีกว่าปีที่แล้วมันสอบเรื่องอะไรนะประมาณนี้คนก็จะค้นหากันนะครับ ช่องคำอธิบายก็นะครับอธิบายเกี่ยวกับวิดีโอของเราให้ละเอียดนะครับ ให้ละเอียด แล้วก็ส่วนของภาพนะครับภาพย่อของปก คลิป YouTube ของเรานะครับก็ให้เหมาะสมกับทุก ทุกอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการโพสต์ในการแชร์นะครับ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นะครับให้มันพอดีนะครับ ให้ขนาดมันพอดีนะครับง่ายต่อการ อ่านและจดจำและสะดุดตานะครับ อันต่อไปนะครับ playlist นะ playlist ก็สร้าง เพื่อให้คนติดตามวิดีโอในเครือข่ายของเราในแบบคลิปของเราที่เป็นในแนวทางเดียวกันนะครับมีโอกาสที่จะคลิกวิดีโอถัดไปของเราได้ง่ายขึ้นเห็นวิดีโอของเราถัดไปที่มันจะเรียงต่อจากวิดีโอที่เขาดูอยู่นะครับ อันสุดท้ายก็คือแท็กนะครับแท็กนะ แท็ก อันนี้ก็สำคัญมากอันดับต้นๆเลยก็คือพิมพ์คำ ที่คนสามารถที่จะค้นหาของเราที่มันตรงกับวิดีโอของเรานะครับเป็นคำแท็ก ครับก็คือกด sharp นั่นเองเวลาเราโพสอะไรเนี่ยเวลาเราติด sharp ติดแฮชแท็กอะไรประมาณนี้นะครับก็คือคำแท็กนี่แหละแฮชแท็กก็มาจากนั่นแหละนะครับ พิมพ์ให้ครอบคลุมวิดีโอของเราเลยนะครับเราทำเรื่องอะไรเกมก็พิมพ์ว่าเกม เล่นเกม cast เกมเกม Free Fire เกมอะไรต่างๆพิมพ์ ทั้งหมดนะครับในวงการเกม คำอะไรที่เราคิดว่าเราจะค้นหาเรื่องเกมเราเอามาคิดว่าตัวเองอ่ะจะค้นหาเราอยากรู้เรื่องเกมอยากรู้เรื่องเกมเราจะค้นหาด้วยคำว่าอะไรนะครับเราก็พิมพ์คำนั้นลงไปนะครับให้เป็นแท็กนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ คงต้องพอแค่นี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนนะครับในการ อยากที่จะเพิ่มยอดวิวยอด Subscribe นะครับให้กับช่องของตัวเองนะครับก็เอาหัวข้อแบบนี้นะครับทำตามได้ นะครับหวังว่าทุกคนจะมียอดซับยอดวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในการทำช่อง YouTube ของตัวเองนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ